อ้าวโอเคนะครับ เดี๋ยวคาบนี้นะครับ คาบนี้ สุขศึกษานะครับเดี๋ยวให้เราดูตามสไลด์ก่อนนะครับยังไม่ต้องดูหนังสือยังไม่ต้องจดอะไรทั้งสิ้นเลยให้ดูตรงสไลด์ที่โชว์นะครับ วันนี้ก็เจอกันคาบที่สามแล้วนะครับ แล้วก็ คาบนี้นะครับ เป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับทางเพศและก็สุขอนามัยทางเพศนะครับเดี๋ยวมาดูแผนผังก่อนนะครับก็จะแบ่งออกเป็นสามรูปแบบ มีการวางตัวที่เหมาะสมนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางเพศด้านร่างกายจิตใจและก็อารมณ์นะครับ และก็การปฏิบัติตนในการดูแลรักษาสุขอนามัยทางเพศนะครับ อ้าวหัวข้อที่หนึ่ง นะครับการเปลี่ยนแปลงทางเพศก็จะหมายถึงนะครับเด็กวัยเรียน หรือเด็ก ตอนปลายนะครับคือช่วงอายุ สิบถึงสิบสอง ปีนะครับซึ่งเป็นวัยเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทางเพศนั่นเอง นะครับที่เห็นได้ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกาย จิตใจนะครับอารมณ์และก็สังคมนั่นเอง อ้าวการเปลี่ยนแปลงด้านร่างกายนะครับของเด็กวัยนี้นะครับเด็กวัยเรียนหรือวัยตอนปลายนะครับแต่ละคนก็จะเปลี่ยนไป นะครับหรือเปลี่ยนแปลงไปไม่เท่ากันทุกคนเนื่องจากความแตกต่างทางด้านเชื้อชาติกรรมพันธุ์ อาหารนะครับการพักผ่อนแล้วก็การออกกำลังกายนะครับ เดี๋ยวมาดูเพศชายก่อน การเปลี่ยนแปลงของเพศชายนะครับก็จะมีอยู่เจ็ดข้อหลักๆก็ลองสำรวจตัวเองว่าเราเปลี่ยนไปไหมครับจากอยู่ป สาม ป สี่ ตอนนี้ป ห้า แล้วเนาะน้ำหนักส่วนสูงก็เพิ่มขึ้นนะครับแขนขายาวนะครับมีสิวขึ้นที่ใบหน้า ฮอร์โมนเพศชายก็กระตุ้นให้อวัยวะเพศนะครับมีขนาดใหญ่ขึ้นมีหนวดมีเครานะครับขนขึ้นที่รักแร้นะครับเสียงแตกห้าวนะครับ แล้วก็เริ่มมีกลิ่นตัวนะครับ อวัยวะสืบพันธุ์ภายในก็เริ่มมีการทำงานนะครับมีการสร้างตัวอสุจินะครับหลั่งน้ำอสุจิออกมาหรือว่าการฝันเปียกนั่นเองอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงของเพศชายนะครับ อ่าอย่างเช่นรูปภาพนี้หลายคนนะครับส่องกระจกที่บ้านก่อนมาโรงเรียนนะครับหรือไปเที่ยวหรือไป ข้างนอกบ้านนะครับเข้าสู่วัยรุ่นก็จะมีสิวขึ้นที่ใบหน้าบางคนก็กังวลมากว่าสิวนี่จะหายไหมนะครับหาซื้อหาซื้อโฟมล้างหน้ามาล้างนะครับ ต่อไปภาพที่สองเวลาเล่นกีฬาออกกำลังกายที่บ้านนะครับเมื่อมีเหงื่อออกมากก็จะทำให้เรามีกลิ่นตัวนะครับต้องหาวิธีการกำจัดสิ่งเหล่านี้ออกมาให้ได้นะครับ ใช้โคโลนก็ได้ต่อไป มาดูของเพศหญิงบ้างนะครับ มีอยู่ห้าข้อหลักๆก็จะเป็นในเรื่องของน้ำหนักส่วนสูงเพิ่มขึ้นรวดเร็ว รูปร่างสูงตัวใหญ่กว่าเพศชายนะครับ มีสิวขึ้นที่ใบหน้าลำตัวเหมือนกันฮอร์โมนเพศหญิงก็กระตุ้นให้หน้าอกของเรานะครับขยายใหญ่ขึ้น มีขนขึ้นที่อวัยวะและก็รักแร้นะครับสะโพกก็จะผายออก อ่าอย่างเช่น นะครับ อวัยวะสืบพันธุ์ภายในเริ่มทำงานจึงมีการตกไข่แล้วก็มีประจำเดือนนะครับเมื่อเราถึงวัยนี้ ต่อไป การเปลี่ยนแปลงด้านจิตใจอารมณ์และก็สังคมนะครับ อย่างเช่นมีอารมณ์อ่อนไหวง่ายนะครับตามสภาพแวดล้อมหรือสถานการณ์เช่น โมโหง่ายเพื่อนไปแกล้งอย่างนี้นะครับโกรธง่ายแต่หายเร็วนะครับอันนี้คืออารมณ์ ด้านสังคม ต่อไป มีความรู้สึกวิตกกังวลเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเรานะครับและก็ไม่ทราบวิธีการปฏิบัติตนที่ถูกต้องอย่างเช่นมีสิวขึ้นต้องทำยังไงนะครับ และก็มีความรักนะครับแล้วก็ต้องการ ปกครองกลุ่มเพื่อนนะครับของเพื่อนของตัวเองก็จะจับกลุ่มกันเวลามีเรื่องหรือเวลามีเรื่องที่ไม่เข้าใจก็จะ แบ่งพรรคแบ่งพวกนะครับ ต่อไป มีความสนใจในเรื่องเพศนะครับรักสวยรักงามขึ้น เห็นความสำคัญใส่ใจความรู้สึกของเพื่อนมากนะครับปฏิบัติตนตามเพื่อนในกลุ่มทั้งการแต่งกายการใช้คำพูดนะครับหรือใช้สิ่งของนะครับ และก็จะเป็นต้องการเป็นที่ยอมรับของกลุ่มเพื่อนนะครับจึงจะเข้ากลุ่มได้ มีเพื่อนที่มีลักษณะเดียวกันชอบเล่นกีฬาก็จะเกาะกลุ่มกันชอบวาดภาพชอบร้องเพลงนะครับก็จะหากลุ่มที่ความชอบคล้ายกับตัวเองนะครับ และเขาบอกว่าต้องการเพื่อนสนิทนะครับหรือว่าเพื่อนรู้ใจ เป็นเพื่อนคู่คิดนะครับให้คำปรึกษาแก้ไขปัญหานะครับอาจจะจับกลุ่มกันแค่คนสองคนนะครับเป็นเพื่อนสนิทกันเนาะ ต่อไป มาดูวิธีการนะครับปฏิบัติตนในการดูแลรักษาสุขอนามัยทางเพศนะครับ คำว่าสุขอนามัยทางเพศก็จะหมายถึงการมีความรู้นะครับความเข้าใจสามารถดูแลสุขอนามัยทางเพศได้อย่างเหมาะสมตามวัยของเรานั่นเอง อ่ารูปภาพที่หนึ่งนะครับถ้าเราสังเกตการเปลี่ยนแปลงนะครับ ทางด้านเพศร่างกายนะครับ อันที่หนึ่งเลยอาบน้ำนะครับ ฟอกสบู่ชำระร่างกายให้สะอาดอย่างน้อยวันละสองครั้งนะครับหรือหลังทำกิจกรรมออกกำลังกายเล่นกีฬานั่นเอง อ่าใช้สบู่ทำความสะอาดอวัยวะเพศนะครับทุกครั้งเมื่ออาบน้ำและก็เช็ด ตัวให้แห้ง และก็ทำความสะอาดอวัยวะเพศทุกครั้งนะครับหลังขับถ่ายปัสสาวะหรือว่าอุจจาระนะครับเพศหญิงนะครับเช็ดแล้วก็ล้างจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับแล้วก็ซับให้แห้งเพื่อป้องกันโรคจากทวารหนักเข้าสู่อวัยวะเพศนั่นเอง อ่าต่อไปนะครับล้างหน้าด้วยน้ำสะอาดหรือใช้สบู่อ่อนนะครับแล้วล้างด้วยน้ำที่สะอาดวันละไม่เกินสามครั้งนะครับเพื่อป้องกันการเกิดสิว แล้วก็ตัดเล็บมือให้สั้นนะครับหมั่นล้างมือให้สะอาด ไม่ใช้มือที่สกปรกนะครับสัมผัสบริเวณใบหน้าตนเองเพราะจะทำให้เกิดสิวได้ อ่าต่อไปเป็นเรื่องของการแต่งกายนะครับสวมเสื้อผ้าชุดชั้นในถุงเท้ารองเท้าที่ซักสะอาดแห้งสนิทนะครับ และก็ไม่ใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่นนะครับแล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ยังไม่หลับเนาะยังมีคนฟังอยู่นะครับอ่าต่อไป สไลด์ถัดไปนะครับ อ่านี่สำคัญนะครับหากเรามีความผิดปกตินะครับที่อวัยวะเพศต้องรีบบอกคุณพ่อคุณแม่นะครับผู้ปกครองให้ทราบเพื่อหาวิธีการแก้ไขปัญหานะครับหรือพาไปพบแพทย์นั่นเองเพศหญิงนะครับต้องดูแลรักษาความสะอาดร่างกายระหว่างมีประจำเดือนอย่างถูกต้อง ดังนี้นะครับอันนี้ของเพศหญิงนะครับ อันที่หนึ่งเลยเตรียมผ้าอนามัยนะครับไว้ให้พร้อมแล้วก็ใช้ผ้าอนามัยอย่างถูกต้องนะครับตามรูปภาพนี้ นะครับ ต่อไปเวลาเปลี่ยนผ้าอนามัยบ่อยๆนะครับ และผ้าอนามัยที่เราใช้แล้วต้องห่อนะครับใส่กระดาษให้มิดชิดนะครับแล้วก็ทิ้งลงถังให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือของผู้หญิง อ่าต่อไปทำความสะอาดอวัยวะเพศขณะอาบน้ำนะครับโดยชำระล้างจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับไม่ฉีดน้ำเข้าไปในส่วนของช่องคลอดนะครับแล้วก็ไม่ควรลงสระน้ำถ้าเราเป็นประจำเดือนนะครับหรือว่า ลงในแม่น้ำลำคลองขณะมีประจำเดือนนะครับอาจจะให้ติดเชื้อโรคได้นั่นเอง อ่าต่อไปเมื่อเราปวดประจำเดือนนะครับหรือว่าปวดท้อง นะครับดื่มน้ำอุ่นนอนพักหรือใช้กระเป๋าน้ำร้อนนะครับประคบบริเวณหน้าท้องเราหากยังไม่ดีขึ้นให้รับประทานยาแก้ปวดนะครับ แล้วก็จดบันทึกวันแรกที่ประจำเดือนมานะครับเพื่อจะได้เตรียมความพร้อมในเดือนถัดไป โดยปกติประจำเดือนจะมาทุกวันที่ยี่สิบแปดนะครับหรือยี่สิบแปดวันนั่นเองนะครับ ยี่สิบแปดวันนะครับ อ้าวต่อไปนะครับ มาดูการปฏิบัติตนเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจอารมณ์และสังคมบ้างนะครับก็คืออันที่หนึ่งเลย นะครับทำจิตใจให้แจ่มใสอยู่เสมอ แสดงออกทางอารมณ์อย่างเหมาะสมนะครับ แล้วก็เมื่อเราเกิดวิตกกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายก็ ขอคำแนะนำจากพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับเพื่อผ่อนคลายอารมณ์ นะครับด้วยการทำกิจกรรมที่เหมาะสม เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเช่นหงุดหงิดง่ายโกรธเศร้านะครับควรแสดงออกอย่างเหมาะสมนะครับและทำกิจกรรมที่น่าสนใจเช่นเล่นกีฬาเล่นดนตรีนะครับ อ่าอย่างเช่นภาพนี้นะครับเล่นกีฬาทำให้จิตใจเบิกบานเล่น ดนตรีนะครับช่วยผ่อนคลาย อ่าช่วงนี้นะครับ นักเรียนบางคนอาจ อาจสามารถเกิดอารมณ์ทางเพศได้เป็นธรรมชาติของมนุษย์นะครับ ซึ่งการแสดงออกทางด้านเพศเช่นการระบายอารมณ์ทางเพศควรทำในสถานที่มิดชิดนะครับเป็นกิจกรรมส่วนตัวยอมรับและก็ภาคภูมิใจในตนเองเลือกคบเพื่อนที่ดีนะครับไม่คบเพื่อนที่เกเรหรือว่าติดสารเสพติด ต่อไปรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมีน้ำใจต่อเพื่อนนะครับให้ความช่วยเหลือเมื่อเพื่อนมีปัญหานะครับ อ่าต่อไปเมื่อมีปัญหาหรือไม่สบายใจนะครับควรปรึกษา และขอคำแนะนำจากพ่อแม่ผู้ปกครอง ปฏิบัติตามกฎระเบียบของครอบครัวโรงเรียนและก็ชุมชนนะครับ ถ้าเกิดเริ่มสนใจเพื่อนต่างเพศนะครับเพื่อน หรือเพื่อนเพศเดียวกันนะครับเพื่อนทั้งสองเพศ เราต้องการเรียกร้องให้คนที่ชอบนะครับรวมถึงคนรอบข้างมาสนใจตนเองจึงพยายามแสดงออก ให้เด่นกว่าเพื่อนคนอื่นๆอย่างไรก็ตามนะครับนักเรียนไม่ควรใช้วิธีแกล้งเพื่อน เพื่อต้องการเป็นที่สนใจนะครับและข้อสุดท้าย ยอมรับในตัวตนของเพื่อนนะครับ และปฏิบัติกิจกรรมร่วมกันตามปกตินั่นเอง ต่อไปมาดูการวางตัวที่เหมาะสมนะครับ เราจะวางตัวยังไงให้เหมาะสม สังคมไทยนะครับรับวัฒนธรรมจากต่างชาติเข้ามาผสมผสานกับวัฒนธรรมไทยนะครับมากขึ้น เราจึงเข้าใจแล้วก็รู้ทันเพื่อเลือกรับวัฒนธรรมที่เหมาะสมนะครับอันที่หนึ่งเลย การวางตัวนะครับมีความรับผิดชอบต่องาน ให้เกียรติซึ่งกันและกันและ ความเป็นสุภาพชนนะครับเช่นไม่พูดจานินทาผู้อื่นนะครับ แล้วก็แบบตนเป็นคนดีในศีลธรรมรู้จักช่วยเหลือผู้อื่นนะครับเสียสละไม่เอาเปรียบผู้อื่น อ่าอย่างเช่นภาพนี้นะครับแต่งกายสุภาพเรียบร้อย เหมาะกับกาลเทศะใช้คำพูดที่สุภาพนะครับลงท้ายด้วยครับด้วยค่ะ อ่ามีกิริยาสุภาพเรียบร้อยเคารพสิทธิ์นะครับ ของผู้อื่นหากมีความต้องการรู้เรื่องเพศนะครับควรศึกษาจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้นะครับ มีความเมตตากรุณานะครับมีน้ำใจช่วยเหลืองานในครอบครัวนะครับดูแลบ้านให้น่าอยู่นั่นเอง อ่าต่อไปนะครับ พฤติกรรมทางเพศหมายถึงอะไรนะครับก็คือการกระทำหรือการแสดงออกทางเพศนะครับที่มีพื้นฐานมาจากความรู้ทัศนคติประสบการณ์ ซึ่งอาจแตกต่างกันไปนะครับในแต่ละบุคคล อาจตรงหรือไม่ตรงกับเพศโดยกำเนิดและบทบาทหญิงชายที่สังคมกำหนดก็ได้นะครับเดี๋ยวสไลด์นี้นะครับ เดี๋ยวให้เตรียมสมุดขึ้นมาหนึ่งเล่มนะครับเล่มเดิม ให้เขียนวันที่ก่อนเลย หลับยังครับเอาสมุดขึ้นมาหนึ่งเล่ม นะครับ แล้วจดตรงสไลด์นี้ พฤติกรรมทางเพศหมายถึงอะไร เอาจดเลยครับ เขียนวันที่ก่อนเนาะ เดี๋ยวขึ้นวันที่ให้ดู วันนี้วันศุกร์ ที่สี่นะครับ เดือนมิถุนายน เดือน มิถุนายน พศ สองห้า อ่าเดี๋ยวเขียนวันที่ก่อนนะครับ ที่โชว์ตรงหน้าจอเลย แล้วก็เขียนพฤติกรรมทางเพศหมายถึงอะไรครับ จดลงในสมุดเลย เขียนให้สวยงามนะครับ
เขียนตามใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อ่า เขียนให้สวยงามขึ้นวันที่ด้วยนะครับ เขียนวันที่ อ่า โอเค มองเห็นนะครับ เดือนมิถุนายน อ่า โอเค จดลงไป เขียนให้สวยงามนะครับ
ถ่ายรูปยังวะเนี่ย
ให้เวลาสักสองนาทีนะครับ เดี๋ยวจะไปสไลด์ถัดไปนะครับ จะจดทั้งหมดอยู่สองสไลด์เนาะ ที่สำคัญสำคัญนะครับ เพราะนั้นเขียนให้ ไวนิดนึง แล้วก็ให้สวยงามด้วยนะ จดให้สวยงามนะครับ เสร็จยังครับ เสร็จยังเอ่ย
เพิ่งได้บรรทัดเดียวเองครับครู
อ่า โอเคครับ สองนาทีเนาะ ไวนิดนึง
หนูถ่ายไว้แล้วค่ะ เผื่อหนูไม่ทัน
อ๋อ ดีมากครับ บางคนถ่ายเก็บไว้นะครับ หรือบางคนจะดูย้อนหลังก็ได้เนาะ วิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะจดไม่ทัน อ่าสไลด์ที่สองนะครับเดี๋ยวไปอย่างรวดเร็วเนาะ สไลด์ที่สองนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดคนไหนไม่ทันเดี๋ยวเรามีลิงก์นะครับส่งให้อีกทีนึงเราก็เข้าไปในดูที่วิดีโอแล้วก็กด stop แล้วก็ลอกได้นะครับอ่าลิงก์ที่สองนะครับ ต่อไปสไลด์ที่สอง ความหลากหลายทางเพศหมายถึงอะไรจดลงไปนะครับลงในสมุด เขียนตัวบนเขียนตัวให้สวยงามนะครับให้เรียบร้อย เดี๋ยวถ้าใครจดไม่ทันนะครับเดี๋ยววันเสาร์ที่นี้หยุดเดี๋ยวเราก็ทำ ที่บ้านได้นะครับถ้าใครจดไม่ทันเนาะ